เดี๋ยวมาดูว่าจะฟังพี่บ๊อบไหม พี่บ๊อบบอกให้น้องนั่งลง
นั่งนั่ง
โอ้ยปอยิ่งฉุบก่อน
ยาวยิงยาวกระเป๋ายิงชุบ
จริง โอ้ยดู อ้อนพี่บ๊อบ นูนแม่แม่ ฉลาดนะคะแม่กับพี่บ๊อบนี้ โอ้ยถ้าไม่ป้อนหนูจะไม่ลุกนะคะ โอ้ยพี่บ๊อบลองหยุดป้อนสิจะทำยังไง กินของพี่บ๊อบหมดแล้วเนี่ย กินของพี่บ๊อบหมดแล้ว พอแล้วพี่บ๊อบนั่งลงพี่บ๊อบนั่งลงเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะกินเองก็ได้
นั่งลงนั่งลงก่อน ลงก่อนนี่
น้องนอนเล่นกับพี่บ๊อบโอ้ยโอ้ย โอ้ย ขโมยของพี่บ๊อบเหรอ โอ้ยพี่บ๊อบ มีเด็กแอบขโมยล้วงกระเป๋าค่ะแม่แม่ รู้ว่าข้างในโอ้ยพี่บ๊อบ หนุนใครแม่ดู อ่ะพี่บ๊อบก็นั่งลงกันเพื่อนน้องก็ได้ ดูใครแม่
สวัสดีครับพบกับช่องน้องจูเนียร์แฟมิลี่ วันนี้ เราจะมาป้อนขนมน้องจูกันนะครับ
ยิ้ม <laughs> มีคนยิ้มหวานเลย มีคนยิ้มหวานเลย เอ้า
นั่งลงเร็ว
โอ้ย หนุน
โอ้นั่ง
หนุน หนุน
ท่องกอไก่ถึงฮอนกคูกเร็ว เร็ว กอไก่ถึง ถึงฮอนกคูกเด้อ เร็วท่องเร็ว เร็วท่องเร็ว นั่งลงนั่งลงก่อน
หนุน
ลงก่อนนี่
นั่น เล่นกับพี่บ๊อบบอกวันนี้ น้องนอนเล่นกับพี่บ๊อบโอ้ยโอ้ย โอ้ย ขโมยของพี่บ๊อบเหรอ โอ้ยพี่บ๊อบ มีเด็กแอบขโมยล้วงกระเป๋าค่ะแม่แม่ รู้ว่าข้างใน มีของกินแน่ๆเลยดู ยังไม่ได้ว่าอะไรนั่งลงเลยอาจุ๊บพี่บ๊อบก่อน อาจุ๊บจุ๊บพี่บ๊อบก่อน โอ้ยพี่บ๊อบของหนู รักเหลือเกินพี่บ๊อบนี่ มีแอบล้วงกระเป๋าด้วยนะคะ เวลาพี่บ๊อบจับได้รีบนั่งลง หนู หนูแค่ดูเฉยๆนะพี่บ๊อบ พี่บ๊อบอย่าว่าหนูนะ โอ้ยดูใครแม่ พี่บ๊อบ เมื่อกี้มีน้องล้วงกระเป๋า
เมื่อกี้มีน้องล้วงกระเป๋า
โอ้ล้วงกระเป๋าด้วย นูนใครแม่ ทำตาแบบน่าสงสารด้วยนะ พี่บ๊อบของหนู อะรักพี่บ๊อบก่อน รักพี่บ๊อบ รักพี่บ๊อบนะคะแม่นน รักด้วยกินด้วย หอมพี่บ๊อบก่อนเร็ว แล้วพี่บ๊อบจะป้อนขนมอีก หอมพี่บ๊อบก่อน
อัน
นนนะคะแม่แม่
อ๋อครับ
<laughs> โอ้ยพี่บ๊อบ หนุนใครแม่ดู อ่ะพี่บ๊อบก็นั่งลงกันเพื่อนน้องก็ได้ ดูใครแม่ หอมพี่บ๊อบด้วยวะล่อล่อกินขนมพี่บ๊อบนั่น หอมก่อน โอ้ยกอดพี่บ๊อบด้วยอ่ะพี่บ๊อบกอดน้องรักกัน โอ้ย มีแต่ล้วงกระเป๋าไหนล้วงเอาเองด้วยไหนพี่บ๊อบ ดูนะคะแม่ รู้ด้วยนะว่ามีขนมอยู่ในกระเป๋ารู้ด้วยนะ พี่บ๊อบซ่อนขนมจูเหรอพี่บ๊อบ พี่บ๊อบซ่อนขนมน้องเหรออันนี้ขนมพี่บ๊อบเหรอ ดูมีเด็กแอบล้วงกระเป๋า โอ้โห พี่บ๊อบกินคนเดียวพี่บ๊อบอ้วนได้พี่บ๊อบอ้วนวะ พี่บ๊อบอ้วน <laughs> ยิ้ม พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาไว้ให้พี่บ๊อบบ้างลูกพี่บ๊อบปิดเลย ดู กินคนเดียวพี่บ๊อบยังไม่ได้กินเลยนี่ โอ้ย ดูแม่แม่ เรื่องขอกิน
นี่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 
เป่ายิงฉุบก่อนใครชนะได้ล้วงกระเป๋าพี่บ๊อบเป่ายิงฉุบเร็ว เป่ายิงฉุบก่อน
ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ชิง โอ้ยดู ออนพี่บ๊อบ นูนแม่แม่ ฉลาดนะคะแม่กับพี่บ๊อบนี้ อ่อนโยนเสมอ มีจุ จุบหัวพี่บ๊อบน้ำลายเต็มปากแล้วเนี่ย น้ำลายเต็มปากพี่บ๊อบแล้วโอ้ น้ำลายจะเต็มหัวพี่บ๊อบแล้วใช่ไหมพี่บ๊อบ โอ้ยถ้าไม่ป้อนหนูจะไม่ลุกนะคะ โอ้ยพี่บ๊อบลองหยุดป้อนซิจะทำยังไง กินของพี่บ๊อบหมดแล้วเนี่ย กินของพี่บ๊อบหมดแล้ว พอแล้วพี่บ๊อบนั่งลงพี่บ๊อบนั่งลงเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะกินเองก็ได้ นั่งลงกับพี่บ๊อบก่อนนะ เดี๋ยวมาดูว่าจะฟังพี่บ๊อบไหม พี่บ๊อบบอกให้น้องนั่งลง โอ้ย เด็กอายุหนึ่งขวบกว่าๆนะคะแม่แม่ช้างน้อยอายุหนึ่งขวบกว่าฟังควานตัวน้อยรู้เรื่อง เพื่อขนม เพื่อขนมรู้เรื่องหมด จุ๊บพี่บ๊อบด้วย พี่บ๊อบร้องเพลงให้หนูฟังด้วยพี่บ๊อบไม่ได้มาเล่นกับหนูนานแล้ว พี่บ๊อบทำไมพี่บ๊อบไม่ซื้อปีโป้มาด้วย
ปีโป้อะ
ใช่ <laughs> แม่แม่ดูแม่แม่เล่นกับพี่บ๊อบเอ้า เอ้าเล่นกับพี่บ๊อบโอ้ย โอ้ย เป็นลูกช้างที่น่ารักมากๆนะคะแม่ที่สามารถเล่นกับเด็กได้ เล่นกับเด็ก เล่นกับพี่บ๊อบได้นนมาดูว่านนไม่กล้าเหยียบนะคะ ไม่กล้าเหยียบพี่บ๊อบ เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เล็กๆนนอะ อ้อนเข้าไปอีก นน กอด กอดหัวพี่บ๊อบด้วยนะ หยอกพี่บ๊อบ นน
เละเละ มากินขนมกินมัน ยา
โอ้ยกอดพี่บ๊อบก่อนอยากกินขนมกอดพี่บ๊อบ
กวาดกวาด
กอดพี่บ๊อบก่อนเร็วโอ้ยกอดพี่บ๊อบ
กวาดนั่นนี่
เล่นกับพี่บ๊อบนะคะแม่เล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่น้องจูอายุหนึ่งเดือน ตั้งแต่น้องจูคลอดก็เจอพี่บ๊อบนะคะก็จะ สนิทแล้วก็คุ้นเคยพี่บ๊อบมากๆจะอ่อนโยนกับพี่บ๊อบเสมอ กับพ่อจ๋านี่ก็จะ กระดีด ม้าดีดกะโหลกนะคะแม่นน